เฮ้ยปิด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 
เสียงอะไรอ่ะ
อย่าเปิดอย่าเปิด
เปิดไลฟ์ จะเข้าห้องนู้นเข้าห้องนี้
มัน ทำไมมันต้องเป็นแท็กซี่วะ อืม คือมันต้องทำอาหารเหรอเกมนี้ ฮะ โอเค วันนี้โชคดี โอเคเราเริ่มงาน ต้องทำอะไรก่อน เอ้ย
ลูกค้ามาละ
ลูกค้ามา
<coughs> อะไรนม
อ๋อนี่นี่นี่เมนูอยู่นี่
เอ๊ะ
เอาโคล่าสองสาม
อ่า
ชาวาม่าไก่
อยู่ไหนอะ
อันนี้ปะ มันอยู่ในตู้เย็นใช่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 โคล่าสามมัน
อะไร
ข้าโยนให้ได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ยโยนไม่โดนมันก็ได้วะ
เฮ้ย เทคอะชิคเก้น ใช่ไหมเออ
ใช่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  ทำเสร็จแล้วก็ต้องปิด อุ้ย
เอ้ย ของแท้ของแท้ ไหนข้างหลังมีอะไรบ้าง ข้างหลังกล่อง กล่องผัก
เขาบอกว่าถ้าไฟดับเราต้องเดินไปเปิดตรงนี้
พามา อัพ
ทำไมมันเปิดไม่ได้วะ
บักตังนี่หว่า
เออ
ตังกินอะไรกินชาบะไก่กับคนละ
มันกินน้อยจังวะ ซื้อไปเมียหรือเปล่า ใช่ปะ
ไม่รู้ ยายไม่กินหรอก เฮ้ยตังจะรีบทำไมวะ
เอ้ยมาแล้วเอ้ยใครอะ
นี่คือใครอ่ะเอ้ย อีนันอีนัน
นันโคล่าหนึ่งชาวาม่าไก่ผักกาดหอมหนึ่ง โคล่า
เกิดไก่ ทำรอเลยไก่
เอ้ย นอนอนอ ไอ้เฮียเฮียไอ้เฮียไอ้เฮียไม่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 อย่ามายุ่ง
เธอไปอยู่ในร้านนี้เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมัน
เออ
เฮ้ยมันมีโปสเตอร์ด้วยเหรอ เฮ้ยก่อน เฮ้ยมันมีโปสเตอร์ด้วยเหรอ
Missing have you seen อะไรวะ here เฮ้ย นะ
เฮ้ยเฮีย
อะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ว่าไงตัวฉัน
โค้กสองชาวาม่าไก่ผักกาดหนึ่ง
<coughs> เล่นกว่าเล่นเกมเมื่อวานนี้ไปขวัญอ่อนเลยบัดซบ
เกมเมื่อวานได้ลงยัง
เอ้ยยายวะ
ยายเอาอะไรยาย
ยังไง
ชอบมากไก่กับไก่ผักกาด
ไปประกอบ
แล้วผักตรงนี้มันหมดไหม มันหมดได้ปะ
เหลือหกเหลือ6-10แล้วน่าจะหมด
ถ้าหมดเราต้องเอานั้นมาใส่เหรอโอ้โอ้โอ้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้ไงนี่ไงเติมผักได้เติมผักได้
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ปะ
เฮ้ย อันนี้อะสเตงเจอร์
บะหมี่ในไบออเดอร์เออใช่จริงด้วย
เอาไปเลยพี่ชาย
ขอบคุณ
แล้วก็ที่พูดก็ที่บอกเมื่อกี้เอาโคลาให้เหรอ
ใช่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 
คนต่อไปคนต่อไป
เฮ้ย
ไอ้ปั๊บ เจ๊เจ๊กินของสุขภาพด้วยว่ะวันนี้ปั๊บกินของสุขภาพว่ะ
ชาวาม่าไก่ผักกาดหอมวันนี้ไม่กินโค้กมา อยากห่ออยากห่อ ขอเสิร์ฟขอเสิร์ฟ
ชาไปดีอุ้ยตัวอะไรหลังเธอ
เฮ้ย
อืม
จริงจัง ตัวนี้ปะ
ไม่มี
ชาวาม่าไก่สอง
ร้านขายไม่ดีเลยเอ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย คืนที่สอง
คนที่ คนที่สองแล้ว
มันมีกี่คืนวะ หรือว่าเหมือน99วัน
จัก
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
เฮ้ย โตมาโต อืม
เว้ยเขาอยากทำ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 
บอกว่าเจ เออเออเออ ไก่กับผัก เอ้ย
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เสียวแหงไว้ ใช่ แล้วมันจะทำหล่นอะไรบ่อยขนาดนั้นน่ะ
มันไม่แม่นไง โอ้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 พี่จ๋าพี่จ๋า
เฮ้ย ตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน
พี่จ๋า พี่จ๋า
ตัวใครตัวมัน
แก้ไฟแก้ไฟพี่จ๋า เรียบร้อย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสามารถหยิบจากข้างนอกข้างนอกนี่เรา
เฮ้ยใครอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
พี่สาวพี่สาวทำไร
อ๋ออันนี้คนที่อยู่ในภาพปะ Please find him and call
อืม
หา หาเขาให้หน่อย
อะไรอ่ะโทรหาใครเฮ้ยนั่นไง
อะไร
เนาะมานี่มานี่มานี่
อะไร อ๋อถ้าเขามาร้านหรือเปล่า เขาต้องมาร้านก่อนปะ
ใช่
ไปมีลูกค้าไหม อ่าลูกค้ามา นอไม่มีตา
อ๋อ โอ้ยเกมบั๊ก
ชอมาไก่ผักกาดมะเขือเทศไก่ผักกาดมะเขือเทศ
เฟิร์สมันไปอยู่ไหนมาเฟิร์ส
เฟิร์สแน่หรือ
เฟิร์ส
ไม่เฟิร์สมันตัวเตี้ยกว่านี้
อุ้ยเสื้อผ้าไม่ใส่ด้วย
เฟิร์สตัวเตี้ยกว่านี้
เฟิร์สเฟิร์สไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย
มาแล้วมาแล้วนี่ไงบอกเฟิร์ส
อืม มันบั๊กนี่
เมื่อกี้ไม่ใช่บอกเฟิร์ส
เนี่ยมันไม่ใส่เสื้อผ้าเมื่อกี้ ก็มาดิ
อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ปะ
อุ้ย นี่คนนี้คนนี้คนนี้
ใช่ใช่คนนี้คนนี้ นอนอไปโทร อุ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นิโน่ไอ้เหี้ย
ไม่รู้
นิโน่มันหาย ทำไม่ทันออเดอร์เมื่อกี้
เขาขยับไม่
นิโน่
เขาขยับไม่ได้
เมื่อกี้มันเหลืออีกสองออเดอร์มันเหลืออีกสองออเดอร์เมื่อกี้
อะไรหาย
ไอ้บักกันนี่กินบ่อยจังวะ
ก็ทำมันใหม่เลย
ชาวมาอะไร
ไก่ผัก เฟิร์สมึงมันเกิดมาแต่มันก็เป็นคนกินไอ้โค้กเยอะนะเออปกติแหละ
ใช่ ไปชิว
เป็นงี้จริงมันปีนข้ามมาต่อยเลย
อืมฮึอืม
เออ
อืมกูไปหลังร้านแล้วนะ อ่ะอ๋ออ๋อ
อ๋อนี่นี่
โอ้ย
ชาวาม่าไก่มะเขือเทศ
ชาวาม่าไก่มะเขือเทศ อิราชัยมาเซอิราชัยมาเซ ไก่มะเขือเทศว้าว นี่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 เนาะไก่มะเขือเทศ
จะไม่ใช่ซิปลิง
เอาไม่ไปแล้ว
มองหน้าหาเรื่องเว้ย
เออ
ไก่มะเขือเทศเนี่ย
ไก่มะเขือเทศอ๋อมันมาอีกแล้ว ชาวาม่าไก่กับไก่ผักกาดหอมไก่มะเขือเทศโอเค ชาวาม่าไก่ธรรมดาหนึ่ง
อือหือ
แล้วก็ไก่ผักกาดหอม
อือหือ ทีนี้เป็นไก่มะเขือเทศ
อือฮึ
อือหือนั่นแหละถูกละ
อันนี้คืออยากลองหลายๆรส
ไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรกิน บอกเฟิร์สไม่ใส่เสื้อผ้าไปอยากเป็นน้องพลอยไปไหนยไอ้เหี้ย เฮ้ย
อืมอืมอืม
อ้าฮะมันลองแล้วไปฮะ
ไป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 
ลองเข้าไปนะ
รออยู่ไหน
รอข้างนอกก็มา
ไอ้เฮียปิดประตูไล่กูด้วยแล้วเข้าไปได้ยัง
เฮ้ย ยังบอกว่าไฟดับไฟเปิดไฟติดก่อนค่อยเข้าไป
มันจะมีตัวอะไรมาอยู่ในนี้ปะ มาแล้วมาแล้วไฟเปิดแล้ว นั้นรอทำเดี๋ยวเขาเสิร์ฟน้ำก็ได้
อือฮึ save ใหม่ดิ
Please hang up and try again.
Hang up and try again ละ เอ็นเจอจอเจเจเจจอเจเจเจ
เอ้า ทิ้งทำไมทิ้งทำไมทิ้งทำไม
จอยรอย ไม่จริงก็แย่งดิ โอ้ปีน้ำเปียยา เอเนบาได้จอยไร
นีโน่ทิ้ง
แน่ หลบได้ครับหลบได้ครับ อืม
ยังไม่เห็นเนื้อเต้นเลยเมื่อกี้มันเต้นไง
เต้นไปแล้ว ลอง อ๋อ
ไม่มีใครเข้าแล้วปิดร้านไป
อืมเฮ้ยเฮ้ยบอกปั๊บมาว่ะบอกปั๊บร่างโต
เหี้ยคนน่ากลัว
เฮียปั๊บร่างโต
ชาวาม่ารวมหนึ่งไก่ผักกาดหอมหนึ่ง
อื้อหือ
ไปละไปละ
เฮีย
โอ้ยยายมา ยายกินอะไรชาวาม่าไก่ผักกาดหอมรวมหนึ่งไก่มะเขือเทศหนึ่ง กินเหมือนบอกเฟิร์สเลย
กินอะไร
เนี่ยเซตเนี่ย แล้วเซตนี้มันฮิตว่ะเหมือนเซตรอง เดี๋ยวชาวามารวมหนึ่ง
รวม
รวมรวม ไปแล้วจู้
จะได้จะเปียเจียจะได้จะปาละจอยอะไร
เอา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 
ไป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 
เอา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 เปิดไม่
อะไร เออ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  ไอ้เหี้ย
เรามาซ่อมอะไรตั้งหลายคนวะ ไอ้เฮียกูสะเดิด
แน่นอนซ่อมสองต้องซ่อมกันได้เร็วขึ้น
อืม
พีเหรอพีเสด็จ
<laughs> พีสะเดิดปะ
เอาปั๊บกินเร็วยังวะ
ใช่ไหมเฮ้ยมันตัวเล็กลงวะ
อ๋อนี่ไหมอยู่บนโต๊ะนี่ไหม
มันตัวเล็กลงวะ ชาวาม่าไก่ไก่มะเขือเทศไก่ประกาศหอม กินไปแล้วจ่อยลงงี้ปะ กินไปแล้วเตี้ยลง
แต่กินแค่กินแล้วรถไปขนาดนั้นน่ากลัวอยู่นะ ล้อมันติดหัวเธอเมื่อกี้เก็บมาเลย
ไหนวะ เคร
ดอนี่ไหมบนโต๊ะนี่ไหม โอเคจะให้เขาทิ้งตรงนี้สินะใครเนี่ย
เฮ้ย มาร์กเหรอ ไก่ผักกาด มะเขือเทศไก่รวมกับไก่มะเขือเทศ
ไม่ใช่ เอ้าหมดแล้วมะเขือเทศ
ไปเอามา
บอกมาร์กรอก่อนนะ
ใช่มาร์กอยู่หรอวะ ใช่ไหม
ไม่รู้พูดไปก่อน
ตัวเขียวอย่างนี้ใช่แหละ
เอ้า
อืมอืมโอ้ยตกใจ คืนที่สาม
อ๋อคืนที่สาม แต่ไปรับสายดิ
เว้ยมีนั่งด้วย กดค้างเพื่อปิดตา
ลงไปทำ
อ่ะถ้าไฟดับ นั่ง
รัก อืม
แต่ถ้าเห็นอะไรด้านบนก็
เฮ้ย ชีสฟรายกับเลเดอร์ฟราย
ใครวะ ไก่ผักกาด มันฝรั่งทอด
ชีสฟรายกับเลเดอร์ฟราย อ้าว
คนต่อไป คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
ฉันจะได้จากก็จะที่เจ้า
เฟิร์สมา ชาวาม่าไก่ผักกาด
เฟิร์
ชีส มันกินเป็นอะโคกเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ อยู่ไหน รับชา
วันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมนอกจากไฟดับ
ใช่ มีแค่ไฟดับ ดับแน่เลย มันว่างลูกค้าแบบเนี้ย ไม่รู้อ่ะ
ไม่มันไอ้คืนที่สองมันบอกว่าถ้าจะเกิดอะไรขึ้นไฟจะกระพริบไม่ใช่เหรอ
ชาวาม่าไก่ผักกาดหอม
แค่นั้น
แล้วก็ chicken pickles เหมือนมันบักตัวหนังสือไม่แปลไทยให้ ไก่กับ ไอแตงกวาดอง
อืม
ก็ อันที่สามไก่มะเขือเทศชีส Enjoy Mark โอเค
จีได้จออุระเฮระวอ
อืมอืมอืมนีโน่หลับตา
โอเดดาจอย
แก ตัวเอง